สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องราวของสงครามยูเครนแต่ก็มีความเกี่ยวพันกันนิดๆเป็นเรื่องเครื่องบินยุคต่อไป ซึ่งต้องพิจารณาการรบในยูเครนนำไปตัดสินใจนี้อยู่แล้ว ที่ผ่านมานะครับ การสร้างเครื่องบินเนี่ยมักพิจารณาจากเครื่องบินของโซเวียตนี่เป็นหลัก และก็สร้างขึ้นมาเพื่อเอาชนะ พอโซเวียตล่มกลับมาเป็นรัสเซีย ตะวันตกก็ต้องมองเครื่องบินของรัสเซียก็เพื่อเอาชนะ แน่นอนว่าสภาพของรัสเซียไม่ได้มีศักยภาพที่จะพัฒนาเครื่องบินรบได้ล้ำหน้าขนาดนั้น ถ้าเราสังเกตนะครับ ตั้งแต่ที่โซเวียตล่มลงไปเนี่ยเครื่องบินที่รัสเซียพัฒนาก็จะเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนี่ซะเป็นส่วนมาก และเอาพื้นฐานมาจาก su-27 เช่น su-30 su-33 su-34 นั่นหมายความว่ารัสเซียไม่คิดต่อกรกับ NATO นี่อยู่แล้ว เครื่องบินโจมตีภาคพื้นเหล่านี้มีจุดประสงค์คือกำราบประเทศเล็กประเทศน้อยที่ไม่มีศักยภาพทางทหารนี่มากนัก พูดตรงๆคือรัสเซียเอาไว้ปราบบรรดาลูกน้องเก่าที่เคยเป็นสหภาพโซเวียตที่ยังเหลืออยู่นะครับ นอกจากนั้นรัสเซียยังซ่อมเครื่องบินเก่าโซเวียตใช้ โดยสถานการณ์แบบนี้สหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปต้องพิจารณาเรื่องเครื่องบินว่าจะเอายังไงสหรัฐอเมริกายกเลิกโครงการ f ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็มาสร้าง f สามสิบห้า ส่วนกลุ่มยุโรปค้างอยู่กับ Eurofighter Typhoon ฝรั่งเศสที่แยกตัวออกมาก็หยุดอยู่กับที่ดาโซราฟาวเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่สหรัฐอเมริกานะครับที่สร้าง f สามสิบห้า เครื่องบิน stealth ก็ยังอัปเกรดเครื่องบินเก่าใช้อย่าง f สิบห้า eagle แล้วก็ f สิบหก Fighting Falcon เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งหรือว่าคู่ต่อสู้นะครับ จนมาวันหนึ่งรัสเซียนี่ปีกกล้าขาแข็งขึ้นมานิดๆ มีโครงการ su-57 เครื่องบิน stealth ยุโรปก็ถือโอกาสแล้วครับ ตั้งงบประมาณสร้างเครื่องบินใหม่ โดยประเมินเครื่องบินจากรัสเซียนี่เป็นคู่แข่ง ยุโรปตั้งโครงการเครื่องบินยุคที่หกไปเลย รอ su-57 แต่ว่า su-57 ไปไม่ถึงไหน มีหนำซ้ำเนี่ยรัสเซียยังไปเอา su-27 เครื่องบินเก่าเนี่ยมาทำเป็น su-35 แล้วรัสเซียอ้างว่า su-35 เป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดของรัสเซียแต่ว่ายุโรปมองว่ารัสเซียทำได้แค่นี้เองเหรอครับ ยุโรปไม่ได้มาบ้าจี้เชื่อรัสเซียทุกอย่าง ด้วยเหตุที่รัสเซียทำได้แค่นี้จึงทำให้โครงการเครื่องบินยุโรปนี้หยุดชะงักว่าจะเอาอย่างไรดี เพราะว่าสเปคเครื่องบินใหม่มันสูงเกินไป ตั้งไว้สูงงบประมาณมันก็สูงไปเรื่อย เกินความจำเป็นนะครับ แอดมินอธิบายเพิ่มเติม กลุ่มยุโรปรวมตัวกันผลิตเครื่องบินนี้มาหลายลำแล้ว เช่นเซปเกตจากัวลำนี้อยู่กันพร้อมหน้าอังกฤษกับฝรั่งเศส ต่อมาเป็นพานาเวียทอร์นาโด มีอังกฤษ อิตาลี เยอรมันตะวันตก แต่ว่าฝรั่งเศสนี่ถอนตัวออกไปนะครับ ลำต่อมาก็จะมีอังกฤษ อิตาลี เยอรมัน แล้วก็มีสเปนนี่เพิ่มเข้ามา ฝรั่งเศสถอนตัวออกไปเช่นเคย ก็คือ Eurofighter Typhoon โดยฝรั่งเศสร่วมด้วยในตอนแรก ต่อมาถอนตัวมาสร้างลาฟาวเองนะครับ เหตุผลคือทะเลาะกับอังกฤษ เพราะอังกฤษไม่ยอมสร้าง Eurofighter Typhoon เนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน เพราะว่าตอนนั้นอังกฤษไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ส่วนฝรั่งเศสมีเรือเลยงอนถอนตัวออกมานะครับ ล่าสุดมีโครงการเครื่องบินยุคที่ หก ของยุโรป มีการจับกลุ่มใหม่ สอง กลุ่ม สอง ลำ ก็คือโครงการ Tempest ก็จะมีอังกฤษ อิตาลี แล้วก็มีสวีเดนนี้เข้ามาแจมด้วย อีกโครงการคือ Next Generation Fighter หรือว่า Future Combat Air System หรือว่า เอฟ ซี เอ เอส ก็จะมีฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็สเปน แน่นอนว่าทั้งสองโครงการเนี่ยมีปัญหาล่าช้า เพราะว่างบประมาณนี้มันสูงมาก โครงการ Tempest ของอังกฤษนะครับ มีการไปคุยกับญี่ปุ่นให้มาร่วมลงทุน ส่วน เอฟ ซี เอ เอส ของฝรั่งเศสก็มีความเห็นขัดแย้งกันระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมัน ส่วนสเปนอาจจะโดนตัดออกจากโครงการไป ในระหว่างเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับ เยอรมันซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยตัดสินใจซื้อ f-35 จากสหรัฐอเมริกา สามสิบห้า ลำ ซึ่งมันก็เยอะมาก ใช้งบไป หนึ่งหมื่น ล้านยูโร ก็ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท มีคำถามว่าแล้ว เอฟ ซี เอ เอส ที่เยอรมันเนี่ยร่วมลงทุนกับฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรล่ะครับกำหนดการเดิมของ เอฟ ซี เอ เอส จะเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล่าสุด Airbus ซึ่งก็เป็นบริษัทหนึ่งในโครงการ เปิดเผยว่า เอฟ ซี เอ เอส จะประจำการในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม แน่นอนว่าล่าช้าออกไปกว่าเดิม นอกจากทุนแล้วนะครับ เรื่องเทคโนโลยีก็สำคัญ มีมาใหม่เรื่อยๆ การกำหนดคุณสมบัตินี่ยากมาก ส่วนสหรัฐอเมริกาก็ไม่เปิดโครงการเครื่องบินยุคที่ หก ทำให้ยุโรปไม่รู้แนวทางรอลอกนี่ไม่ได้แล้วครับ ยิ่งสงครามยูเครนเนี่ยทำให้รู้ความสามารถเครื่องบินของรัสเซียมากขึ้นว่าไม่เท่าไหร่ ตอนแรกสหรัฐอเมริกาจะปลด เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แต่ว่าตอนนี้ไม่ปลดแล้วอัปเกรดต่อ เพราะว่าภัยคุกคามอย่างรัสเซียไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แม้ว่ารัสเซียจะประจำการ su ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่ารัสเซียเนี่ยเอา su ห้าสิบเจ็ด มาไว้ชายแดนเกาหลีเหนือ โอกาสเจอกันก็น้อยไปอีก ซึ่งรูปการออกมาแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าเครื่องบินยุคที่ หก ของยุโรปจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม จริงหรือไม่ ถ้าสงครามยูเครนออกมาปรากฏว่ารัสเซียเจ็บหนัก บางทีเครื่องบินยุคที่ หก อาจต้องเลื่อนออกไปอีกก็เป็นไปได้ เพราะว่าไม่มีคู่แข่งนะครับ